สวัสดีค่ะมาอีกคลิปแล้วนะคะ อันนี้ทำลายอะไรนะคะ
แล้วแต่มันจะออกมา
กากบาทเปล่า
อืม
อ่าแล้วพับครึ่งเสื้อแล้วก็พับครึ่งเสื้อตามรูปเลยค่ะง่ายๆ เสื้อสีไหนก็ได้นะคะถ้าเสื้อสีแดงสีส้มสีม่วงเนี่ยยิ่งสวย แต่วันนี้เรามีอ่า แบบเสื้อแค่สามสี่ตัวเองนะคะ อ่าแล้วก็พับเป็น ชั้นขึ้นมานะคะ ค่อยๆพับนะคะ เสื้อนะคะต้องไป ปั่นหมาดก่อนนะคะเอาเสื้อไปจุ่มน้ำแล้วก็ไปปั่นหมาดประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ
แช่น้ำ
ใช่ ถ้าไม่แช่น้ำก่อนแล้วก็เอามาปั่นหมาดเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะคะทำแล้วไฮเตอร์มันจะไม่กินลงไปนะคะ ต้องเป็นเสื้อหมาดๆนะเพราะว่าเห็นใครถามมาบ่อย มากเลย โทรศัพท์ก็เป็นขยิบขยิบขยิบ เป็นไรไม่รู้นะคะ อ่าพอสุดแล้วก็มัดค่ะ อันนี้เด็กก็ทำได้นะคะผู้ใหญ่ก็ทำดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็มาดูคลิปเรานะคะแล้วก็ไปสอนลูกก็ได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะช่องออยใหม่มัดย้อมด้วยนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาดูเป็นคนแรกก็ช่วยกดให้ด้วยนะคะ เออมีอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนชอบถามบ่อยที่สุดก็คือว่าน้ำยาไฮเตอร์ใช้สีอะไรนะคะ ใช้สีไหนได้หมดนะคะ แต่ว่าต้องเป็นน้ำยาไฮเตอร์สำหรับซักผ้าขาวเท่านั้นนะคะ ถ้าเอาผ้าสีมามากัด ผ้าสีมันจะไม่กัดนะคะทุกคน อุ้ยเสียงรถไอติม อ่ามัดไปเลยจ้า กี่ข้อก็ดูตามตามนี้นะคะ ตามที่เขากำลังมัดอยู่นะ เนี่ย ก็ดูเอา ถ้าสำหรับคนที่แพ้นะคะ ก็ช่วยใส่ถุงมือด้วยนะคะ ความกัดของเขา
แนะนำให้ใส่ถุงมือ
ใช่ มันกัดแรงมากเลยค่ะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ
แนะนำ ไม่ใช่ช่วย
แต่สำหรับของเราเนี่ยถึกและทนค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ใส่ อ่ะมาค่ะ ตะแกรงเราแล้วก็ละกะละมังหากินเรา
แกงย่างเนื้อย่างปลา
ไม่ใช่นะคะ ทุกคนไม่ใช่ขโมยของพ่อของแม่มาทำนะคะ ซื้อต่างหากนะคะ ซื้อมาต่างหาก นี่ค่ะ ดูตามคลิปเลยนะคะว่าเขาลงตรงไหน แป๊บเดียวค่ะ กัด ถ้าเว้นไม่เป็นกากบาท
มันเป็นอย่างนี้ มันบ่ค่อยลง ทำกราฟิกไม่รู้เลย
งดดราม่านะคะ คนทำก็หัดเหมือนกันนะคะ หัดไปเรื่อยๆ
ไม่ลองไม่รู้ อ๋อ
ฮะ ไม่เอาอีกเลยน่ะ
อืมพอแล้ว สีแดงโอ้ย โอ้ โอ้ฮอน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  จับโทรศัพท์อะไรเนี่ย มูลหน้าจอ อย่าไปจับเด็ดขาดเลย
ก็บอกใส่ถุงมือเธอไม่ใส่เนาะ ขยับมาดิ มันไม่เห็น เออ นี่นะคะ พักไว้สิบห้านาทีนะคะ เป็นลายอะไรก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ สิบห้านาทีผ่านไปไวยังเกาโกหกนะคะ <laughs> มาเปิดกันเลยนะคะ กรรไกรอีกเช่นเคย ใส่แมสด้วยนะคะ บางทีไฮเตอร์มันอาจกลิ่นแรงนะคะ หาแมสมาใส่ด้วยนะ ไม่รู้อะไรอะไรเหมือนกันนะคะ เพราะการทำไฮเตอร์มันจะยากกว่าการย้อมสีย้อมสีมันง่ายกว่า อืมอืมลายไหนเนาะพี่น้อง อ่ากากบาทค่ะ สุดจัดประลัดขิด <laughs> อ่า สวยค่ะ สวย อ่า มาค่ะ มา จะคล้ายๆกับลายลูกลูกศรของเรา แต่ว่าอันนี้มันเป็นลายกากบาท
อืม เปื้อนโต๊ะ
อืม ค่ะ